สวนกลับฟาดกลับแบบเจ็บๆทนายตุ๋ยยังล้อเลียนอีกว่าฝากหมอธวัชชัยช่วยเย็บหน้าให้หน่อยเพราะว่าหน้าแตกคาศาลเลยนะครับผมสำหรับกรณีที่ทางทนายตุ๋ยได้ร้องเรียนว่าทางทีมคุณอัจฉริยะนะครับผมได้มีการละเมิดอำนาจศาลนะครับผมเกี่ยวกับคดีของคุณแตงโมนะครับผมและศาลก็ได้ยกคำร้องเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมถึงที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับผมสวนกลับแบบเจ็บๆแสบๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเย็บหน้าแตกนะครับผมอ่อนด้อยอ่อนนมนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่า รอบนี้คุณอัจฉริยะจัดหนักจัดเต็มเจ็บๆจริงๆเลยนะครับ
ลำดับถัดไปของเรียนเชิญคุณอัจฉริยะครับเชิญครับ
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องเรียนนะครับว่า ในการ ยื่นคำร้อง ละเมิดอำนาจศาลนะครับ จะต้องยื่นผ่านผู้อำนวยการศาลเท่านั้นนะครับ ไม่มีสิทธิ์นะครับตามกฎหมายเลยทนายตุ๋ยไม่มีสิทธิ์ยื่นต่อศาลโดยตรง นะครับไม่มีสิทธิ์นะครับยื่นต่อศาลโดยตรง เพราะคดีนี้เป็นเรื่องระหว่างศาลกับผู้ที่กระทำผิดเรื่องของการละเมิดอำนาจศาลทำให้ศาลเกิดความเสียหาย นี่คือความอ่อนด้อย แล้วก็ความอ่อนนมนะครับของคนที่เป็นนักกฎหมายผมวันนี้ผมไม่ได้เตรียมเข็มกับ ไอ้ นะเชือกมาให้ว่าจะฝากอาจารย์ธวัชชัยเนี่ย ไปเย็บให้หน่อยที่หน้าศาลอาญาไอ้หน้าศาลนนทบุรีสำหรับนักกฎหมายที่ไปยื่นเรื่องละเมิดอำนาจศาล เพราะว่าหน้าแตกนะครับ คือผมรู้จักกับทนายตุ๋ยเนี่ยตั้งแต่ทำงานบริษัทเดียวกันมามากกว่าสิบปีนะ ผมเตือนเขามาตลอดว่าความไม่แม่นยำด้านกฎหมายเนี่ย จะทำไปสู่ความหายนะของอาชีพนักกฎหมาย การที่คุณไปยื่นเรื่องละเมิดอำนาจศาลโดยที่คุณไม่มีอำนาจ นั่นก็คือความอ่อนด้อยอ่อนนมของนักกฎหมายนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราได้ใช้คำพิพากษาของศาลอาญาเป็นตัวตั้ง ในการจำลองเหตุการณ์ในการยื่นคำร้องต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในเรื่องของการแก้ไขคำฟ้อง เราได้ยื่นเรื่องต่ออธิบดีกรมสอบสวนพิเศษในเรื่องของ การให้มีการสืบสวนการบิดเบือนนะครับ คดีของน้องแตงโมนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย ให้การช่วยเหลือคนบนเรือหรือเอื้อประโยชน์ให้กับใครหรือไม่ซึ่งเข้าข่ายความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดมาตราหนึ่งหกสี่และมาตราสองร้อยนะ นะครับดังนั้นเนี่ยสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามสิทธิรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยให้สิทธิพวกเราอย่างเต็มที่ในฐานะที่เป็นภาคประชาชนภาคสื่อมวลชนในการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนในการนำเสนอข่าวเป็นไปตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงไม่ได้มีการบิดเบือนไม่ได้มีการ ใส่ความหรือมีการสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมานะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า สิ่งที่ต้องแถลงเนี่ยเนื่องจากว่าผมเองได้รับโทรศัพท์มาจากคนที่อยู่ในและอยู่ในฟังกระบวนพิจารณาของศาลจังหวัดนนทบุรีเมื่อวานนี้นะครับนะขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ ก็ได้รับทราบว่าศาล ได้ยืนยันนะครับว่า คดีหลักก็คือที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเนี่ยเป็นคดีประมาท สิ่งที่มีการไปทำจำลองอะไรแล้วแต่เนี่ยศาลไม่รับฟังเพราะศาลไม่รับฟังสิ่งที่ปรากฏอยู่ในโซเชียลมีเดียแต่ศาลจะรับฟัง คำฟ้องของพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีเท่านั้นที่ฟ้องมาว่าคุณประมาท ดังนั้นเนี่ยหลักฐานใดๆก็ตามที่อยู่นอกสำนวนคดีของศาลหลักจังหวัดนนทบุรีเนี่ยศาลไม่รับพิจารณา ดังนั้นเนี่ยการกระทำของพวกผมเนี่ยทั้งหมดนะครับจึงไม่เข้าข่ายไม่เข้าข่ายความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลและสิ่งสำคัญที่สุดคือ เป็นการยื่นผิดขั้นตอนนะครับที่มายื่นต่อศาลโดยตรงซึ่งศาลเนี่ยนะครับไม่มีอำนาจในการ พิพากษาเรื่องการละเมิดอำนาจศาลเพราะมันจะต้องผ่านผู้อำนวยการศาลจังหวัดนนทบุรีเป็นหลักนะครับหากว่าผู้อำนวยการศาลเห็นว่าพวกเราเนี่ยกระทำผิดฐานละเมิดอำนาจศาลผู้อำนวยการศาลก็จะออก หมายศาลมายังพวกผมทั้งหมดให้เข้าสู่ระบบการไต่สวนของศาลจังหวัดนนทบุรีตามที่ผมเคยถูกศาลอาญานะครับเรื่องละเมิดอำนาจศาลมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยสิ่งตรงนี้มันเป็นการยืนยันอย่างชัดแจ้งว่านี่คือความอ่อนด้อยอ่อนนมซึ่งจะมีผลตามมาก็คือว่าในสัปดาห์หน้า นะครับผมก็จะยื่นร้องมารยาททนายความทนายตุ๋ยที่สภาทนายความตามมาตราเก้านะครับซึ่งมาตราเก้านี่ ระบุไว้อย่างชัดแจ้งว่ามันไม่มีคดีความเกิดขึ้นจริงมีการยุยงส่งเสริมให้เกิดมีคดีความดังนั้นจึงมีความผิดฐาน มารยาททนายความนะครับอันนี้ที่เราจะยื่นต่อทนายตุ๋ยในสัปดาห์หน้านี่คือมาตรการ โต้นะครับจากผมเองนะครับในฐานะที่เป็นผู้ถูกร้อง ต่อทนายพาต่อสภาทนายความนะครับซึ่งอันนี้ก็ทนายตุ๋ยก็ไปชี้แจงต่อสภาทนายความเอาละกันนะครับ นอกจากนี้นะครับ ผมก็ได้ดูรายการของ ไลน์ Today เนาะที่มีอาจารย์วีรพัฒน์ขอขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยซึ่งอ้างว่าจบกฎหมายมาจากต่างประเทศแล้วก็บอกว่าพวกผมเนี่ยเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลนะก็อยากจะฝากถึงอาจารย์วีรพัฒน์ว่า ท่านอาจจะเก่งกฎหมายต่างประเทศแต่นี่คือเมืองไทยแล้วก็กฎหมายเมืองไทยนะครับคุณต้องไปศึกษาให้มากๆคุณเป็นถึงนักวิชาการไปถึงอาจารย์ระดับด็อกเตอร์แล้วนะครับคุณไม่แม่นกฎหมายมันก็คือความอ่อนด้อยของคุณในการมาออกสื่อ ไลน์ Today ทำให้เห็นว่าภาคประชาชนอย่างพวกเราหรือภาคสื่อมวลชนเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีความรู้ด้านกฎหมายเราอาจจะไม่ใช่จบทนายความมาเราอาจจะไม่ใช่จบนิติบัณฑิตมาแต่เรามีที่ปรึกษานะครับเป็นทั้งอดีตผู้พิพากษาอดีตอัยการศาลสูงอดีตอัยการนะครับแล้วก็มีทนายความนะครับจำนวนมากนะครับที่เป็นที่ปรึกษาให้กับทางพวกผมดังนั้นเนี่ย อย่าพูดโง่ออกสื่อ อย่าโชว์โง่เพราะว่ายิ่งคุณพูดเท่าไหร่มันก็คือความด้อยค่าของพวกคุณที่ออกสื่อแล้วโง่ซ้ำซากนะครับดังนั้นเนี่ยผมอยากจะเตือนทุกคนว่าการวิพากษ์วิจารณ์สามารถทำได้ในกรอบของกฎหมายถ้าพวกผมทำผิดกฎหมายศาลเท่านั้นเองจะเป็นผู้พิพากษาพวกผมนะครับแต่วันนี้ที่ต้องออกมาแถลงข่าวเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้คือยกคำร้องนะครับไม่ใช่ว่า นะครับศาลรับทราบแล้วก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ไม่ใช่นะครับยืนยันว่าไม่ใช่เพราะคนที่เข้าไปฟังรายงานกับวินาในเรื่องนี้ได้โทรศัพท์คุยกับผมนะครับว่าศาลยกคำร้องไม่ใช่เกิดจากการที่บอกว่าศาลรับทราบแล้วแล้วก็ต่อไปเนี่ยพวกผมจะทำต่อไม่ได้ไม่ใช่นะครับเรายืนยันนะครับว่า กระบวนการพิจารณาของเราในการทำคดีนี้นะครับต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับวันนี้เราก็จะมีการยื่นหลักฐานในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วก็นำพยานเนี่ยเข้าสอบปากคำในการมอบหลักฐานสำคัญในเรื่องของเส้นทางการเดินเรือทั้งหมดนะครับแล้วก็ข้อพิรุธนะครับที่สามารถยืนยันได้ว่ามีการสร้างหลักฐานเท็จโดยเจ้าที่รัฐและก็คนบนเรือนะวันนี้คือจะเป็นการที่ยื่นเดี๋ยวผมเสร็จจากที่นี่ ผมก็ต้องไปที่ ดี เอส ไอ นะครับพาพยานไปสอบปากคำที่ ดี เอส ไอ ตอนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ